Pico Cleansing Milk นะคะ บีบออกมาประมาณ 2 ปั๊ม ตัวนี้นอกจากเนื้อสัมผัสจะละมุนมากๆแล้ว กลิ่นก็ยังหอมด้วยนะทุกคน Pico Cleansing Toner ค่ะ ตัวนี้สามารถฉีดลงไปบนผิวหน้าเราได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามากดจุดโดยใช้ศาสตร์ของญี่ปุ่นกันค่ะ หรือเรียกว่าชีแอสึนะคะ ทำแบบนี้จะช่วยให้ใบหน้าเปล่งปลั่งแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ เรามาเริ่มต้นที่หน้าผากกันเลยนะคะ ต่อไปบริเวณจมูกค่ะ ข้างๆปีกจมูกตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วกดลงไปเบาๆค่ะ จากนั้นเป็นบริเวณปากค่ะ จะอยู่มุมปากทั้งสองข้าง และเหนือปากด้านบนและด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ